สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Young at Heart Show The Stronger วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของตาสายตานะคะ หลายคนบอกลุยหลังๆเป็นอะไรไม่รู้ เมื่อยตาปวดตาเหลือเกินนะ มาตามหาพฤติกรรมกันว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยปวดตาและวิธีการดูแลรักษาทำอย่างไรได้บ้าง พูดคุยกันนะคะกับทางด้านของแพทย์หญิงฉัตรชมพูศรีสุวรรณวัฒนาค่ะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกตา การผ่าตัดแก้ไขสายตาจากโรงพยาบาลจักษุรัตนินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอวันนี้รบกวนนิดนึง แอนว่าปัญหาของคนปัจจุบันเนี่ยเป็นกันเยอะ คือการเมื่อยตาปวดตาจริงๆสาเหตุมันเกิดจากอะไรคะ
ค่ะ สมัยนี้น่าจะเกี่ยวกับการใช้สายตามากขึ้นน่ะค่ะ
อือหือ
เพราะว่างานสมัยนี้เนี่ยใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดอาการเกร็งอาการเพลีย
อือหือ
อาการล้าได้ จอคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนหนึ่งภาพมันมีการปรับเปลี่ยนตลอดมันจะต้องใช้แรงเพ่งมากขึ้น
อือหือ
แล้วก็มีแสงจากจอคอมอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสให้เราไม่สบายตามากกว่า
ที่เขาบอกว่าพวกแสงจากพวกจอโทรศัพท์มือถือจอคอมพิวเตอร์มันจะทำให้เกิดการระคายตาและยิ่งปวดตาขึ้นเนี้ยเหรอคะ
เอ่อไม่ไม่ใช่ในลักษณะนั้นนะคะ คือถ้าแสงจ้าเนี่ยไม่สบายตาอยู่แล้ว
อือหือ
เรื่องหลักของการใช้คอมพิวเตอร์น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าพอใช้ไปนานๆเราจะเริ่มกระพริบตาน้อย
อ๋อเพราะเราจ้อง
แล้วมันก็เลยตาใช่เราก็เลยตาแห้งไม่สบายตามันเป็นการเกร็งของกล้ามเนื้อภายในตาที่ต้องคอยปรับโฟกัสตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหือค่ะแล้วแล้วเวลาเราเมื่อยตาเนี่ยอาการของคนที่เมื่อยตาเขาจะมาหาคุณหมอด้วยอาการแบบไหนอะ
อาการจะคล้ายๆกันแต่ว่าความรุนแรงไม่เท่ากันนะคะ
เช่น
เช่นแค่เมื่อยเล็กๆน้อยๆ คือตอนเช้ามาใช้สายตาก็ก็สบายดี แต่ว่าบ่ายหรือเย็นแล้วเมื่อยอันนี้ลักษณะหนึ่ง
อือหือ
พวกที่อาการน้อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นเอ่อกล้ามเนื้อล้าหรือว่าตาแห้งอย่างที่อธิบายเมื่อกี้ว่าใช้คอมแล้วเราไม่ค่อยกระพริบตาค่ะ
อืมอ๋อการกระพริบตาช่วยได้นะ
ช่วยไม่ให้ตาแห้ง บางคนอาการเยอะจนกล้ามเนื้อภายในตาเกร็งมากนะคะก็จะปวด
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้บางคนเป็นในลักษณะที่ว่าปวดจนเอ่อคลื่นไส้อาเจียนก็มี หรือว่าตื่นเช้ามาพอจ้องคอมได้แป๊บหนึ่งก็คลื่นไส้อาเจียนมีลักษณะนั้นก็มี
งั้นคุณหมอบอกว่าวิธีอาป้องกันก่อนป้องกันก็คือ
ก็คือการเบรกค่ะ ประมาณทุก ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง อาจจะเบรกสักครึ่งนาทีนาทีหนึ่ง เพราะว่าการเบรกทำให้กล้ามเนื้อเราได้หยุดเกร็งหยุดโฟกัส
อือฮึ
ก็เป็นการคลายตัวค่ะ
อือฮึค่ะ
แล้วมันจะทำให้เรามีช่วงพักกระพริบตา ก็แก้ปัญหาเรื่องตาแห้ง
อือฮึอันนี้เป็นการป้องกันแต่สำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าคุณหมอคะไม่ทันแล้วค่ะ
ใช่
<laughs> บางทีดูแล้วเพลินเผลอตัวไปดูไปแล้วแหละมันเมื่อยไปแล้วทำยังไงดีใช้ไอ้พวกคล้ายๆเจลเย็นๆที่เขาแปะตาให้มันเย็นๆหรืออะไรอย่างนี้ช่วยได้ไหมคะ
ถ้าอาการน้อยช่วยได้ค่ะ ในในลักษณะล้าก็ประคบได้ค่ะ หรือว่าเรื่องตาแห้งก็หยอดน้ำตาเทียม
อืม อื
แล้วถ้าหายก็ไม่ต้องทำอะไร แต่จะมีคนที่ลองทำแบบนั้นแล้วไม่หายนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าลองทำแล้วไม่หายก็มาเช็ค เพราะว่า เอ่อ อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเกร็งตัว กล้ามเนื้อเกร็งตัวมาก ต้องใช้ยาหยอดคลายกล้ามเนื้ออย่างนี้ก็มีค่ะ หรือว่าบางคนมีสายตา ปัญหาสายตาบางอย่างที่ภาพมันไม่ได้ชัดอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แล้วพอไปใช้สายตาด้วยตาเปล่า เราก็ต้องยิ่งเกร็งโฟกัส แล้วพอเรามาเจอว่ามีปัญหาสายตาใส่แว่นก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะนะคะดังนั้นคือปกติเนี่ยอาการเหล่านี้มันสามารถหายได้ด้วยตัวเอง
ถ้าเป็นน้อยค่ะ
ถ้าเป็นน้อย
มักจะหายได้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเยอะควรจะรีบมาหาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
คือถ้าอาการแบบรุนแรงเลยนะคะแบบมากๆเลยเนี่ยมันจะถึงขั้นไหนคะ
ถึงขั้นปวดแล้วตื่นมาก็จ้องอะไรไม่ได้ค่ะ คือมันไม่ได้อันตรายตาบอด แต่ว่ามันทรมาน
อือฮึ
พอจ้องแล้วปวดแล้วคลื่นไส้อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึค่ะนะดังนั้นเรื่องของการดูแลสายตาเป็นสิ่งสำคัญเดี๋ยวนี้คนยุคปัจจุบันก็จะมีแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือจะมีเรื่องให้แชทให้ตามกันตลอดเวลาคำแนะนำของคุณหมอนะคะถ้าหากว่าเราไม่อยากเป็นคนที่ปวดตาเมื่อยตาหรือถ้าหนักๆเข้าเนี่ยมองอะไรไม่ได้เลยอาเจียนก็มีถ้าเป็นเยอะๆที่คุณหมอบอกละสายตาจากสิ่งที่มองอยู่ทุกๆยี่สิบนาที
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ก็ครึ่งชั่วโมง
<laughs> ทำไม่ได้
ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีค่ะค่ะ
ยังพอได้นะ อารลุ่มอล่วยนะที่สำคัญกระพริบตากันเยอะๆหน่อย <laughs> พอจะช่วยได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ